ไอ้นั่นน่ะมันเหยียบน้ำไผ่
สวัสดีครับ
เหยียบน้ำไผ่มันเหยียบน้ำไผ่
มื้อนี้ บาวจ่อยคนอุดร
มันเหยียบน้ำไผ่
มาหาหน่อไม้ครับ
เจ้าบ่ได้ใส่เกือบหัวเล็กมา
หน่อไม้เห็นบ่หน่อไม้น้ำครับ วางจากในบ้าน โอ้มีหน่อไม้อยู่ตัวนี้ เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งใกล้ๆเนาะ ห้องไก่ไว้ๆเลยบัดนี้ หน่อไม้โอ้มันคือหกครับพุ่นฮะนอหนึ่ง
กล้วยปาก
หน่อไม้หลายอยู่เกาะนอ เนาะ เพิ่นสิเอามีดบางเอามีดบาง ไปทางสีเนาะ หกหลาย ก็หกเนาะทางข้างนี้ก็บ่ค่อยหกปานใดดอก อันนี้อยู่ ในอ่างในเขื่อน เห็นเนาะเขื่อน
เหยียบน้ำไผ่นะ มีดบางมาก
สงสัยก่อนนี่สิบ่
ยุงกัดนะเด้อเจ้า ค่อยคนมาหาอยู่ คุณน่ะน้อยนั่นมัน
เอายังอ่ะ โอ้ย ลบนี่แม่บ่เห็น ใส่นอใด
พุ่นพุ่นพุ่น
โอ้ยนอเตา
พุ่นอีก พุ่นอีกนอนนึงนั่นอีกนอนนึงพุ่นอีกนอนนึงพุ่นทางพุ่นอีกนอนนึงแล้วก็ฟังทางพุ่นอีกพุ่นน่ะพุ่นน่ะนอบางใหญ่พุ่นซ้ำแขนพุ่นน่ะ
โอ้ มันหกไป
ค่อยคนมาอยู่
ห้อยคนเขาอยู่แต่มันหกเนาะ ตรงนั้นมันอยู่ในหกหลาย ต้องฟัน
สามนอนแล้วพี่น้อง
อันนี้เขา เรียกหน่อไม้ไผ่ ไผ่หนาม
ไม่ตะน้ำไม่น้ำ
แต่กะ เอาไปต้ม มันกะอ่อนอยู่นะครับมันบ่ได้แข็งบ่ได้นั่นนะเฮ็ดหน่อไม้ส้มกะ แซ่บแซ่บเนาะครับเนาะ
บอกว่า
กิ้มตา นี่
น้ำเด้อน้ำเด้อ
มากับแม่บ้านเพิ่น สับอยู่ทางใน
นอแรก
จักหน่อ ได้จักหน่อ อันนี้คล้ายๆ มันหน่อ มันเป็นหน่อชิง ฝั่งนี้ได้สามหน่อ หกหน่อ เข้าไปเบิ่งใกล้ๆ หกขนาด
เออ คุณยาเอ้ย
โอ้ เดี๋ยวไปเอามีดมา เดี๋ยวไปเอามีดมาทำทาง หน่อไม้เข้าท่าอยู่ พอนี้ก็ได้ มองๆ ไปหาเห็ดบ่ได้ก็เลยลวงมาหาหน่อไม้ครับ พี่น้อง ดูตรงนี้จักหน่อนี่ สอง สาม สี่ อันนี้หน่อนางดิน อันนี้หน่อขึ้นเลี้ยวยาวแล้ว
พู้นน่ะ ทางในพุ้นเห็นบ่ล่ะ ได้เสียแล้ว
อยู่ทางใน จั่งใด๋จะเอาได้ โอ้ย
บ่คม บ่คม
เพิ่นสิเอาไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มว่าซั่นว่า
เฮ็ดหน่อไม้ถุง
เฮ็ดหน่อไม้ถุง โอ้ย คือเป็นตาแก่แท้น้อยๆ
บ่แก่ดอก หน่อไม้ถุงก็รอแค่แรง
เอาหน่อใหญ่บัดนี้
มันขิงเนาะพ่อเนาะ
คล้ายๆว่ามันเป็นขิง ต้องปาดฝั่งทางพุ้น ปาดฝั่งทางพุ้นลงมาตัว เออ เอาทางนั้นก็ได้ อย่าหัก อย่าหัก ปาดฝั่งทางพี้บัดนี้ เออ ฝั่งนี้ได้ประมาณ
เดี๋ยวหาหน่อนี่ก่อน
สามหน่อ สี่หน่อแล้ว ในหลืบ จั่งใดสิเอาได้บัดนี้ ฟันลงอีก เอาลงอีกก็ได้ งัดขึ้นมาแล้วก็
นี่จ้ะ
มีดอยู่พี้ มีดอยู่พี้
เหยียบหนามแล้วน่ะ ผมเลยพี่น้อง
กอเดียว
โอ้ย คนมาเอาอยู่เลยเนาะ
ก็มีแหละ คนเจ้าก็มาหาคือกันเนาะ พี่น้อง แม่นบ่ แม่นบ่พี่น้อง
แม่นจ้า
แบ่งๆกันกิน แบ่งๆกัน เอาไปเฮ็ดหน่อไม้ส้ม ไปต้ม ไปแกงสารพัด อ่ะ บัดนี้เฮามา อิหยังเขาเอิ้น เสริมหน่อไม้ หาหน่อไม้ เก็บหน่อไม้ ว่าซั่นนะ เสียมน้อยนี่ก็เฮ็ดเองนี่นี่ พี่น้อง
เอาเหล็กแป๊บมาเฮ็ด
เสียมน้อยมาเฮ็ดเองเด้นี่ คือบ่ <laughs> สนใจสั่งมาเด้อครับ สั่งมา
ก่อน
เขาดีขนาด คอนหน่อไม้ เขาเจ้าเอิ้นคอนหน่อไม้ กอเดียว เนาะ กอเดียว
ไม่ได้กินไม่กิน บ่ได้ละพอละ โอ้ย
ได้เต็มกระตาหน่อยกลับบ้านแล้วครับบัดนี้
อีกสองก้อนนั้นบ่ได้เบิ่ง
ฟังน้ำพุ่นบ่ได้ไปหาเลย ข้ามน้ำบ่ได้ต้องไปขึ้นถนนทั้งพุ่น นะครับได้เต็มกระตาหน่อยพอดีเลยกลับบ้านแล้วครับพี่น้องเอ้ย
อย่าพี่
โอ้ย งัว เต็มแล้วเต็มอีกพี่น้อง เอ้ย เต็มแล้วเต็มอีกสิเมียบ้านกับ มาพ่อ น้ำเอาอีก เต็มปูรูเลยบ้านนี่ ปูรูเลยโอ้ยเอากับบ่เบิด เมียแอเล่ สรุปหาใหม่มื้อนี้เนาะครับเนาะ ก็ได้มาซ้ำนี่แหละแม่บ้าน
หาหกกอ
แม่บ้านเพิ่นก็สิ
จะมาทายเอาก่อนเลย
แม่บ้านเพิ่นอายมาถ่ายข่อยแล้วว่าซั่นเพิ่นว่า นี่แหละครับเพิ่นก็สิ
สวัสดีจ้า
เพิ่นก็สิ
เฮ็ดหน่อไม้ถุง
ปอกแล้วก็สิ นึ่งเฮ็ดหน่อไม้ถุงว่าซั่นครับ มื้อนี้คลิปนี้สำหรับมื้อนี้ก็ซ้ำนี่แหละครับสวัสดีครับ
โอ้ยสั่นๆนะ